ชีวิตหลังเกษียณเพื่อนรักนั่งคุยกัน คนที่หนึ่งพูดเมื่อวานกูปีนกระได ขึ้นไปแล้วนึกไม่ออกว่าปีนขึ้นมาทำไม คนที่สองวันก่อนกูเปิดตู้เย็น นึกไม่ออกว่าจะเอาอะไรมาแช่ หรือว่าจะหยิบอะไรไปกิน แล้วเพื่อนทั้งสองคนก็หันไปยังคนที่สาม แล้วเมืองล่ะ คนที่สามทำหน้าสงสัย ครูนึกไม่ออกว่ามึงสองคนเป็นใคร แล้วเขามาบ้านครูทำไมเนี่ย